จั่งใดจั่งมาปล่อยปลาหน้านี้ ผู้เฒ่าจ่มให้ข่อย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม บ่าวก้องพนมไพร มามื้อนี้มาเยี่ยมชม แปลงโคกหนองนา นาดินทราย ช่วงหน้าแล้ง พี่น้องก็จะได้ประสบแกรนด์แคนยอนแบบนี้ แต่ถ้าช่วงหน้าฝน แถวนี้มาไม่ได้ครับ น้ำมันจะท่วมเอ่อมาเลยเต็มปึ๊บ คันพี่น้องย้อนไปเบิ่งหลายๆ คลิปที่นำเสนอ พี่น้องจะรู้เรื่องราวของโคกหนองนาแปลงนี้ เกริ่นไปเมื่อกี้นี้ จะเป็นบ้าบ่ มาปล่อยปลาหน้านี่ คนมาปล่อยก็ปล่อย ปล่อยแล้วแล้ว บี้ถุงถิ่มเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ย อีพ่อข่อยเอ้ย ลาวสิสูนหรือจั่งใดนี่ล่ะ เกริ่นไปเมื่อกี้นี่ ถุงนี่มีประโยชน์เด้อครับเด้อ เอาไป เขาเรียกว่าคลุมต้นไม้เวลาเราตอนกิ่ง หรือว่าทำประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็นบ้าบ่ มาปล่อยปลาหน้านี่ว่าซั่นว่า ก็สิแม่นความลาวติพี่น้อง เพราะหยัง อันคนขายปลาเขาอยากขาย เพิ่นก็ว่า อัน เอาไปเลยนะ จั่งซั่นจั่งซี้ เพิ่นเอามาให้กับหนองเนาะ หนองสาธารณะ ก็คุยกันหมั้นหมอแล้วเนาะ เพราะว่าโคกหนองนาหม่องนี้ คันแม่นเอาก็เงินยาว <laughs> ลาวอาจจะเบิ่งอยู่ดอกว่า แต่บ่เป็นหยังดอกว่าเพิ่นค้าขาย เอา เพิ่นค้าขายก็ซ่างเพิ่นเถาะ คุยกันว่า เงินยาว เอาไปเอามา ได้จ่ายเงินซ้ำ การสื่อสารอาจจะผิดพลาดเนาะ เว้าต่อเป็นหยังคือจั่งได้มาปล่อยปลาหน้านี่ ก็เว้าไปเมื่อกี้นั่นล่ะพี่น้อง อันเนื่องจากว่า เพิ่นเอาปลามาลงหนองสาธารณะอยู่บ้าน เพิ่นเหมากัน 3-4 หมื่น ผู้ข้าก็เลยว่า คันมีก็เอามาให้แหน่เด้อ ก็บ่ได้โทษเพิ่นดอก เพิ่นก็เอามาอีหลี แต่ว่าความหมายของผู้ข้าว่า เออ พุ้นละจั่งพ้อกันเด้อ เรื่องเงินเรื่องคำ เพิ่นว่าบ่ยาก เอาไปเอามาข่อยเลยถืกผู้เฒ่าจ่มซ้ำ เป็นบ้าบ่มาปล่อยปลาหน้านี่ <laughs> หน้าฝนบ่มาปล่อย หน้านี่แล้วมันจั่งบ่ไหลหนีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คิดบวกนะครับ คิดบวก คิดบวก คนเฮามันต้องมีการคิดบวก เบิ่งสรีระรูปร่างของบ่อน้ำเขาเนี่ย โอ้ย สวยงาม นั่นก็คิดบวกคือกัน คิดบวกว่าบ่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจว่า โอ้ย โคกหนองนาข่อยคือเป็นจั่งซี้ ก็คือเอานาข่อยมาขุดเล่นขุดหัว เฮ็ดเป็นบวก เอาเจาะ อิหยังก็บ่มี ภาคการเกษตรก็บ่มี ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่างดอกพี่น้อง ข่อยมักของข่อยแบบนี้ ข่อยปรารถนา ปรารถนาที่จะสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคง ปรารถนาที่จะสร้างที่พักกายที่พักใจ ที่จะสร้างแหล่งเรียนรู้ให้คนในชุมชน ไปหาไปเบิ่งบ่อใต้ คำว่าโคกหนองนา เป็นหยังพ่อจึงบอกว่าทำโคกหนองนา เอาเก็บนี่ก่อน บอกต่อ ขออนุญาตบ่ตัดคลิป นี่ ห้องเรียนมีชีวิตของข่อย ทำไมต้องทำโคก สมุนไพรพื้นบ้าน บอระเพ็ด ขอเอามาปลูกไว้ เอ้ย บ่ได้อยากได้มาเอาเด้อ ไปให้ไก่ ทำไมต้องทำโคก ทำโคกก็คือเรื่องของการปลูกต้นไม้ สร้างสิ่งแวดล้อมภายในพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ปลูกต้นไม้ใหญ่มากเอามาทำประโยชน์ ทำประโยชน์ได้ ทำฟืน ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำบ้าน เจ้าของบ่ได้ใช้ก็ซ่าง เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออนาคต ต้นนี้ ต้นลูกหว้า เฮ็ดไว้บอกว่าก็ได้ เป็นไม้ที่มีอยู่แล้วในนา เฮาบ่ตัดออก เนื่องจากว่าเห็นประโยชน์ของมัน มาเบิ่งบ่อที่สองครับ คือเก่าครับ คุณป้าป้าบอกว่า เป็นบ้าบ่ เอาปลามาปล่อย <laughs> หน้านี่ เมื่อกี้เนี่ยเว้าเรื่องโคกแล้วเด้ <laughs> ก็มีโคกนะครับ ปลูกต้นไม้ สร้างแหล่งอาหาร หม่องอื่นเพิ่นก็มีครับ กล้วยอ้อยซอยปี เพิ่นมีระบบน้ำเพียบพร้อม แต่ว่าโคกหนองนา พิณแคนฟาร์มยังไม่มีเรื่องของระบบประปาบาดาล ต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้ก็เหลือประมาณห้าต้นนะครับ คลองไส้ไก่ฤดูฝนตรงนี้ก็จะมีดอกบัวสวยงาม นี่คือแนวทางที่เฮาเฮ็ดนะครับผม ที่อยู่อาศัยก็ตามนั้นซะก่อน ตามกำลังและศักยภาพ ต้นไม้ที่มีอยู่ก็รักษาไว้ คือต้นสะแบงนา ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม นี่ละ ศาสตร์พระราชาพ่อเพิ่นบอก ไม้ห้าระดับ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน ไม้ใต้ดินนะครับ เฮ็ดไปตามศาสตร์พระราชา เช้านี้เอาบรรยากาศแล้วก็มาจ่มให้พี่น้องฟังพร้อม คุณพ่อแล้วก็จ่มให้พร้อม ผลผลิตก็มีแล้วนะครับ ผลผลิตโคกหนองนาเรา นี่เลย นี่คือต้นแก้วขมิ้นที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการนะครับ ก็ได้ผลผลิตแล้ว นี่ละ เช้านี้ก็เลยมาจ่มให้พี่น้องให้ฟังว่า เป็นบ้าบ่ มาปล่อยปลาหนานี่ มองบวก มองบวกพี่น้อง มองบวกก็เลยว่า เออ ปล่อยหนานี่ตัวมันยังบ่ปล่อยไหลไปหาทางอื่น มันบ่มีน้ำไหลเนาะ มันก็อยู่นี่นี่แหละ จนกว่ามันสิไหลมันก็ใหญ่พอดีแหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มองบวกพุ้นน่ะ เพิ่นมาปล่อยแล้ว ผู้ข้าบ่อยู่เด้ เพิ่นมาปล่อยแล้วมันก็ถิ่มถุงไว้นะครับเนาะ โอ้ย จะแม่นม่วนกุบ ถ้าเฮาปรับไม้เสร็จ มองบวกเข้าไว้ เฮาจะเห็นอะไรๆ มีแต่ความสุข ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำโคกหนองนา หรือว่าคิดจะทำโคกหนองนา ศึกษาข้อมูลดีๆ มีงบประมาณเพียงพอ แล้วก็ค่อยลงมือทำนะครับ เช้านี้ก็ขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ